สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับ คุณครูก็จะมาสอนการใช้งาน Google Classroom นะครับแล้วก็การส่งงานนะครับในรายวิชาของเรานะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกเดี๋ยวคุณครูเปิด เข้าไปที่ ตัว Google Classroom ก่อนนะครับ อย่างที่นักเรียนเห็นที่หน้าจอนะครับ อันนี้ก็คือ เป็นในส่วนของ Google Classroom ของคุณครูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในรายวิชาต่างๆ ที่คุณครูสอน อย่าง ตอนนี้นะครับคุณครูจะยกตัวอย่างนะ เป็นในรายวิชา IS นะครับของนักเรียนชั้นม 2/5 นะครับคุณครูก็จะเข้าไปในห้องนี้ นักเรียนที่ยังไม่เคยเข้ามาเลย นักเรียนก็จะไม่มีหน้านี้นะครับ ทีนี้เรามาดูในมุมมองของนักเรียนก่อนนะครับ คุณครูก็จะใช้ ตัวนี้นะครับเป็นตัว ทดลองให้นักเรียนดูนะครับอันนี้จะเห็นได้ว่าตอนนี้เรายังไม่มีห้องเรียนเลย อันดับแรกสิ่งที่นักเรียนจะต้องมีก่อนนะครับ ก็คือ รหัสเข้าห้องนะครับ หรือลิงก์เข้าห้อง ซึ่งคุณครูจะแจกให้นักเรียนนะครับ ใน กลุ่มไลน์ของเรานะครับ ในที่นี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดูก็คือเป็นของนักเรียนชั้นม 2/5 นะครับ พอเราเข้ามาแล้ว เราก็คัดลอกรหัสตรงนี้เห็นไหมครับ คุณครูพิมพ์ไว้ให้แล้วว่ารหัสเข้าห้องเรียนนะครับก็พิมพ์ GLYNNDF ตัวนี้นะครับวันนี้ก็คัดลอกไป คุณครูจะยกตัวอย่างให้ดู 2 ตัวอย่างนะครับ อันนี้ในกรณีที่เราเข้าผ่านคอมพิวเตอร์ นะครับ เราก็เข้ามาล็อกอินเข้ามาใน Google Classroom เมื่อเราล็อกอินเข้ามาเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปที่มุมขวาบนนะครับ ตรงปุ่มบวกตัวนี้นะ จากนั้นนักเรียนก็เลือกนะครับ เข้าร่วมชั้นเรียน คลิกเข้าไปเลยครับ จากนั้นนะครับ ตรงช่องรหัสของชั้นเรียนนะครับ นักเรียนก็เอารหัสที่นักเรียนคัดลอกมาจากตัวไลน์ที่คุณครูให้ไว้ในกลุ่มนะครับ เอามาใส่ได้เลยคุณครูก็ใส่ไป จากนั้นครับ ระบบก็จะขึ้นเข้ามาว่าเข้าร่วมชั้นเรียนเห็นไหมครับเราก็กดเข้าร่วมชั้นเรียน ระบบก็ ทำการดึงเข้าเราเข้าไปนะครับในชั้นเรียนอย่างตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้เราเข้ามาแล้วอย่างม 2/5 ก็จะมีใบงานนะครับ ที่คุณครูให้ไว้นะ ในหน้า stream ก็จะเป็น อะไรก็ตามที่เราโพสต์นะครับ มันก็จะขึ้นมาตรงนี้ ให้นักเรียนเข้าไปในส่วนของงานของชั้นเรียน นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะมี ในส่วนของงานใบงานที่ 1 ใบงานที่ 2 ใบงานที่ 3 แล้วก็ใบงานที่ 4 บวกกับใบงานที่ 5 นะครับ หรือถ้าเป็นในวิชาอื่นนะครับ มันก็จะมีใบงานขึ้นมาแบบนี้ พอคุณครูมอบหมายงานนักเรียนก็คลิกเข้าไปดูนะครับ แล้วนักเรียนก็จะเห็นรายละเอียดของงานว่าเราจะต้องทำอะไรบ้างนะ นักเรียนก็ เข้าไปนะครับ ดูเนื้อหาของใบงานนะครับ จากนั้นก็ ทำการโหลดตัวใบงานขึ้นมาเพื่อแก้ไขนะครับ หรือว่าจะทำใส่สมุดก็ได้ อันนี้ใน ส่วนของตัวคอมพิวเตอร์นะครับ ทีนี้คุณครูมีอีกหนึ่งตัวอย่างนะครับ ก็คือถ้านักเรียนใช้มือถือนะครับ มันก็จะเป็นในรูปแบบนี้นะครับ คุณครูก็มีโปรแกรมจำลองเนาะ ครูก็เปิดขึ้นมาให้นะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Google Classroom นะครับ เดี๋ยวรอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับเข้ามาแล้วครับ พอเราเข้ามาใน Google Classroom แล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปที่ไหนครับ ไปที่ปุ่มบวก ซึ่งมันจะอยู่คุณครูไม่มั่นใจว่าด้านบนหรือด้านล่างนะ ของแต่ละคนนะครับ เราก็หาปุ่มบวกตรงนี้ จากนั้นเราก็กดที่เลือกที่เข้าร่วมชั้นเรียนนะครับ จากนั้นก็นำรหัสเดิมนะที่อยู่ในไลน์ของเราเนี่ยนำมาใส่นะครับ จากนั้นก็กดเข้าร่วมชั้นเรียน เมื่อเราเข้าร่วมชั้นเรียนเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาในส่วนของงานของฉัน ก็จะมีตัวงานต่างๆที่คุณครูได้มอบหมายให้ อันนี้ อย่ายกตัวอย่างในใบงานที่ 2 คุณครูคลิกเข้าไปนะครับ ในใบงานที่ 2 นะครับ คุณครูได้ให้ใบงานไว้ ให้นักเรียนฝึกตั้งคำถามตามลักษณะคำถามดังนี้นักเรียนก็ ดูใบความรู้นะครับ จากนั้นนักเรียนก็โหลดตัวใบงานนะครับมานะ จากนั้นก็นักเรียนก็แก้ไขตัวใบงานนะครับ เมื่อนักเรียนทำงานเสร็จเรียบร้อย นักเรียนต้องการที่จะส่งงานนะครับ ก็ให้นักเรียนเนี่ยกลับมาในตัวงานอีกหนึ่งครั้ง นะ จากนั้นนะครับ นักเรียนก็ไปที่เพิ่มงาน นะครับ จากนั้นนักเรียนก็เลือกครับว่านักเรียนจะอัพอะไรเข้ามาให้คุณครู เช่น เป็นไฟล์รูปภาพนะครับ หรือนักเรียนได้อัพไว้ใน Google Drive แล้วนะครับ หรือนักเรียนจะถ่ายรูปณตอนนั้นเลยก็ได้ นะครับ หรือเป็นลิงก์นะครับ หรือถ้าเป็นรายวิชาอื่นที่คุณครูให้ส่งลิงก์เนี่ย นักเรียนก็เลือกที่ลิงก์มานะ ในตัวอย่างนี้คุณครูก็จะเลือกแบบอัปโหลดแล้วกันนะครับ จากนั้นนักเรียนก็ไปเลือกรูปภาพของนักเรียนที่นักเรียนทำเนาะ เมื่อนักเรียนทำใบงานเสร็จ นักเรียนถ่ายรูปเก็บไว้ในเครื่องนะครับ จากนั้นเราก็กดเลือก แล้วเราก็กด เปิด นะครับ โอเคนะครับ ระบบก็จะขึ้นมาตรงนี้แล้วแต่ว่ายังไม่เสร็จนะครับ มันจะขึ้นว่าเราแนบไฟล์อะไรไว้ให้ นักเรียนอย่าลืมกดส่งตรงนี้นะ ถึงจะเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ อย่าลืมกดส่งตรงนี้นะครับ ระบบก็จะถามว่าเราต้องการจะส่งไหม เราก็กดส่ง อันนี้นะครับ ระบบก็จะขึ้นว่าส่งแล้วแบบนี้ครับ โอเคนะ ไม่ว่าจะเป็นในรายวิชาอะไรก็แล้วแต่นะครับ วิธีการส่งงานจะใกล้เคียงกันแบบนี้นะครับมาย้ำกันอีกทีตรงนี้นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วเราก็ดูรูปแบบที่เราใช้ในการที่จะส่งงานนะครับ พอเรากดเพิ่มงานเราก็เลือกดูนะครับ ถ้าคุณครูให้ส่งเป็นลิงก์เราก็เลือกลิงก์นะครับ บางรายวิชาคุณครูให้ส่งเป็นลิงก์ใช่ไหม แต่ถ้าบางรายวิชาถ้าเราจะถ่ายรูปเราก็แค่ถ่ายรูปเก็บไว้แล้วก็กดอัปโหลดแค่นั้นเองนะครับ ก็ถือว่าเสร็จสิ้นแล้วคุณครูก็จะกลับมาตรวจดูนะครับ อย่างตัวอย่างนะคุณครูคลิกเข้ามา ในนี้นะครับแล้วคุณครูก็ไปที่งานของฉัน เห็นไหม แล้วก็สมมุติว่าไปในใบงานที่ 4 และ 5 อย่างตอนนี้มีนักเรียนส่งมาแล้ว 2 คนนะครับ จาก 20 คนแบบนี้ครับ คุณครูก็จะเช็คจากตรงนี้นะครับ ก็ให้นักเรียนเช็คดูด้วยนะ ถ้านักเรียนส่งอันไหนแล้วเนี่ย มันจะขึ้นว่าส่งแล้วนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการเข้าใช้งาน Google Classroom แล้วก็วิธีการส่งงานนะครับ ในรายวิชาต่างๆนะ หวังว่านักเรียนจะเข้าใจนะครับ แต่ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนก็สามารถทัก LINE นะครับ หรือทัก ช่องทางติดต่ออื่นมาหาคุณครูได้นะครับ เพื่อที่จะ เข้าใจเพิ่มมากขึ้นนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ